สวัสดีครับ ร้าน300 ออโต้ไบค์นะครับ วันนี้มาดู All New Forza 2023 นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ รถเพิ่งออกเมื่อต้นปีนะฮะ เป็นปี 23 เลยนะครับผม เป็นสีเทา RS ตัวท็อปนะฮะ ไอ้นี่ RS รถซิงค์นะครับ ตัวรถซิงค์นะครับผม ดูคาร์บอนนะฮะ ทั้งคัน นี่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  ดูหน้าคาร์บอนลาย2ชิวหน้านะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนนะฮะ ล้อ CNC Racing Power นะครับผม โหลดหน้า 2 นิ้วนะครับ นี่มาดูจับหลังก็คาร์บอนลาย F1 นะฮะ โช้ค Öhlins คันนี้โช้คแท้นะครับ Öhlins แท้นะครับ น่าจะ 430 นะครับผม เม็ดปรับ JS Racing นะครับ บังโคลน JR คาร์บอนนะครับ งานเพียวนะฮะ นี่ก็คาร์บอนแท้นะครับ ท่อเป็นท่อผ่าเปิดนะครับ นี่ล้อหลังก็ CNC Racing Power เอาทะเบียนไปด้วยนะครับ ลวนแน่นอน ลวน 99 กทม ป้ายนี้มี 2-3 หมื่นนะฮะ จับท้ายคาร์บอน บังโคลนหลังคาร์บอนทั้งชิ้นนะครับ นี่มาดูนี่นี่ คาร์บอน แข้งดำหยอดแดง ปิดคาร์บอนอีกนะฮะ นี่ ปลอกมือเดโทน่านะครับ แล้วก็อุดกระจกเป็นคามุอินะฮะ คันนี้รถคันนี้นะครับทำเป็นสเต็ป ข้าง Open Cam E20 นะฮะ ไมล์1,600แท้นะครับ รถเจ้าของมือเดียวนะฮะ1,600แท้ๆนะครับ ข้าง Open E20 จูนกล่อง remap เรียบร้อยนะครับ ที่ dr.racing จบๆนะครับ คันนี้จมไมล์แน่นอน 170 GPS นะครับ ไม่ใช่ 170 หน้าไมล์นะฮะ มาฟังเสียงก่อนนะครับ ใครหาอยู่นะครับ จบๆแล้วนะฮะ ชุดข้างที่เราทำจบแล้วนะครับ Open Cam E20 หาปั๊มเติมง่ายนะครับ ส่ง 170 GPS ต้องมีแน่นอนนะครับ แดกแน่นอน เอาไปเนี่ย แดกแน่นอน ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ร้านเราอยู่เพชรเกษม 81 กระทุ่มแบนนะครับ หรือไม่สะดวกมาวิดีโอคอลดูได้ตลอดนะครับผม รถร้านเราในเครื่องเดิมทุกคัน ข้างเนี่ยเรามีกันบ้าง แต่ไงก็เครื่องเดิมทุกคันนะฮะ ฝากคันนี้ไว้นะครับ เบาะนี่ก็ปาด ยุบโค้งนะครับ ใส่หมวกเต็มใบได้หนึ่งใบ ร้าน PM Racing นะครับ จบๆครับคันนี้ให้หาอยู่นะฮะรถซิงค์ตัวรถซิงค์นะครับ ก็คือเชื่อมบลูทูธได้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับ